สวัสดีครับสำหรับโปรเจกต์ในฝันที่ทุกคนรอคอยนะครับในเย็นวันนี้นะครับวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมนะครับ เราจะซูมเวลา สิบเก้า นาฬิกานะครับระบบสรุปสถิติรายวันนะครับการมาเรียนขาดลามาสายทั้งโรงเรียนนะครับพร้อมกับทำการติดตั้งเป็นแอปพลิเคชันในสมาร์ทโฟนนะครับเพื่อสะดวกในการใช้งานนั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างนะครับว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับเมื่อเราติดตั้งแอปเสร็จแล้วนะครับเราก็จะได้ไอคอนแอปนะครับในมือถือของเรานะครับแล้วก็แตะนะครับขึ้นมาแบบนี้ครับ เมื่อเราเปิดแอปของเราขึ้นมานะครับก็จะเจอปกแอปก่อนนะครับเดี๋ยวเราก็เอาข้อมูลนี้นะครับไปแก้ไขเป็นโรงเรียนของแต่ละโรงนะครับตามที่เรามาเรียนนะครับ เมื่อเราแตะนะครับปกแอปเข้าไปนะครับก็จะเป็นการเปิดระบบขึ้นมานะครับ ระบบก็จะเป็นการดึงข้อมูลนะครับจาก Google Sheet นะครับมาสรุปนะครับทั้งโรงเรียนเป็นภาพรวมเลยนะครับ พร้อมกับแยกข้อมูลเป็นมต้นมปลายนะครับแล้วก็แยกระดับชั้นนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยนะครับก็จะสรุปข้อมูลออกมาเป็นกราฟนะครับหรือว่าเป็นชาร์ต เราสามารถกำหนดได้ว่าเราอยากได้ชาร์ตแบบไหนนะครับไม่ว่าจะเป็นชาร์ตวงกลมชาร์ตกราฟแท่งนะครับนี่เวลาเราแตะไปที่ข้อมูลเนี่ยมันก็จะโชว์ว่านะครับขาดวันนี้เท่าไหร่นะครับมาเท่าไหร่นะครับก็จะมีข้อมูลสรุปขึ้นมาแบบนี้นะครับ จากนั้นจะเป็นข้อมูลสรุปรายห้องเลยนะครับว่านักเรียนนะครับในแต่ละห้องนี้มีจำนวนเท่าไหร่นะครับในวันนี้มาเท่าไหร่ลาขาดเท่าไหร่อย่างเงี้ยนะครับก็จะดึงข้อมูลนั้นจากชีตขึ้นมาสรุปนะตามตัวอย่างนี้เลย นะครับ แล้วก็จะมาสรุปภาพรวมนะครับในตารางข้างล่างด้วยนะครับเป็นร้อยละนะครับแล้วก็ รวมทั้งหมดอย่างนี้นะครับ ซึ่งนะครับในเย็นวันนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้นะครับในการสร้างแอปแบบนี้นะครับเพื่อใช้งานในสถานศึกษาของเรานะครับได้อย่างไรหรือเราจะเอาไปประยุกต์นะครับในงานอื่นๆก็ได้นะครับ เย็นนี้พบกันนะครับวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก นี้เวลาหนึ่งทุ่มนะครับใครสนใจก็นะครับเข้าเรียนกับน้องซูมซูมนะครับตามนี้เลยนะครับ สวัสดีครับ